โรงแรมดังประกาศยุติการว่าจ้างหนุ่มเทน้ำราดใส่ แพรพลอย อดีตนักมวยสาวแล้ว โรงแรมดังยุติการจ้างหนุ่มเทน้ำราดหัวอดีตนักมวยสาวลั่นไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานจากกรณีนางสาวแพรพลอยแซ่เอี้ย อดีตนักมวยเจ้าของฉายาเพชรพลอยขวาท่อนซุงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวาง หลังถูกชายใช้น้ำราดใส่เนื่องจากปฏิเสธที่จะชนแก้วกับชายคนดังกล่าวที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง เมื่อเวลาประมาณตีห้าวันที่แปดกุมภาพันธ์จนมีปากเสียงและทะเลาะกันโดยฝ่ายหญิงทั้งออกหมัดชกและยกขาเตะถีบคู่กรณีด้วยความโมโห ล่าสุดวันที่เก้ากุมภาพันธ์ Facebook Fanpage สวิสโซเทลบางกอกรัชดาได้โพสต์แถลงการณ์ของคณะผู้บริหารโรงแรมสวิสโฮเทลกรุงเทพรัชดาโดยระบุข้อความว่า โรงแรมสวิสโฮเทลกรุงเทพรัชดาขอเรียนชี้แจงกรณีที่ไม่เหมาะสมของพนักงานโดยคณะผู้บริหารได้ทราบถึงเหตุการณ์และพิจารณายุติการว่าจ้าง ตามนโยบายและมาตรฐานของโรงแรมในการลงโทษขั้นสูงสุดทั้งนี้ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำความผิดรวมถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคนทางโรงแรมขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจในมาตรฐานการให้บริการและนโยบายความปลอดภัยสูงสุดของโรงแรม และนี่ก็คือหน้า Facebook Fanpage ของโรงแรม Swiss Hotel กรุงเทพรัชดานะคะ ออกถึงกับออกแถลงการเลยค่ะเพราะว่าเป็นข่าวดังมาก เราไปชมคลิปจากกล้องวงจรปิดในคืนที่เกิดเหตุนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูจากคลิปเหตุการณ์นะคะก็คิดว่าเฮ้ยไม่น่าเลยแค่เขาไม่ยอมชนแก้วด้วยก็คงจะรู้สึกเสียหน้ามากใช่ไหมเข้าใจค่ะอาจจะรู้สึกเสียหน้าแต่ว่า ก็กลัวเสียฟอร์มนั่นแหละค่ะแต่ว่าการกระทำแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ การจะแก้เขินด้วยการ <laughs> เอาน้ำราดหัวเขานี่ก็ ทำเกินไปเนาะเออแถมยังโดนไล่ออกจากงานอีกไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเสียเลย พูดถึงแค่โดนผู้หญิงปฏิเสธการชนแก้วก็ยังไม่น่าอายเท่ากับตอนนี้เลยค่ะตอนนี้คือเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว คือน่าอายมากเลยขอบอก